ทาง พัทยา 10 โมง บ่าย 2 ครึ่งแล้วก็ 5 ดอนเมืองมีควานช้างเลย ดอนเมืองมี
Yeah, sorry.
เวลา 10 14:30 น.
14, this one.
You have
I have only Canadian number. Service.
B1.
B1, yeah.
โอเค
Tomorrow,
Yes.
tomorrow, 2 o'clock. Thank you.
ค่ะ ดีนะคะ จ้ะ ลงตรงไหน ให้เขารัดเข็มขัดด้วยระวังมันร่วงไป
ซื้อตั๋วมากี่ที่
สี่ที่ค่ะ ลูกสองคนมานั่งข้างหลังไหม กันดา นั่งเอวบ่มาลูก นั่งข้างหลังไหมมา
จาก ท่าอากาศยานดอนเมืองมาพัทยานะคะ เราจะมีอยู่ 4 รอบนะคะ 06.30 น 10.30 น 13.30 น 17.30 น ค่ะ แล้วจากพัทยามาดอนเมืองก็จะมีอยู่ 4 รอบเหมือนกันนะคะ 7.00 น 10.00 น 14.30 น 17.30 น นะคะ เส้นทางการเดินรถจากอากาศยานดอนเมืองมาพัทยานะคะ ระยะเวลาเดินทางประมาณ 2.3 ชั่วโมงนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง ระยะทาง 162 กิโลเมตรนะคะ มาตรฐานรถโดยสารปรับอากาศชั้นหนึ่งมี 36 ที่นั่งนะคะ ถ้าค่าโดยสาร 155 บาทค่ะ อ๋อ ที่สถานีพัทยานะคะ เราจะเปิดตั้งแต่ตี 5ถึง 2 ทุ่มค่ะ สามารถมาจองตั๋วได้เลยค่ะ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมาพัทยานะคะ เราจะมี 4 รอบเหมือนกันค่ะ 07.30 น 11.13 11.30 น 13.30 น 17.30 น นะคะ จากพัทยา ไปสุวรรณภูมิก็จะมี 4 รอบเช่นกันค่ะ 06.30 น 10.30 น 14.30 น และ 16.30 น นะคะ เส้นทางการเดินรถท่าอากาศยานสุวรรณภูมิพัทยานะคะ ระยะการเดินทางเรา 2 ชั่วโมงนะคะ ประมาณนะคะ ระยะทาง 127 กิโลเมตรค่ะ มาตรฐานรถโดยสารปรับอากาศชั้น 1 ค่ะ มี 36 ที่นั่งนะคะ ค่าอัตราค่าโดยสาร 122 บาทค่ะ เราจะมีน้ำดื่มนะคะ ไว้บริการผู้โดยสารบนรถค่ะ